โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับเปิดหันหลังมา จัก วันนี้อยู่ผม AOMMERTENNISON นะครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ เหลือเลย วันนี้เราจะมารีวิวขวานปู ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรีวิว เพราะว่า รีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็จะตอบตรงๆเลยว่าใช่รีวิวไปแล้วครับ แต่ว่า เราจะมารีวิวหลังจากที่ใส่หิน Dark Orb ไปแล้วนะครับผม หิน Dark Orb เนาะ หิน Dark Orb ช่วยอะไร หิน Dark Orb ช่วยเยอะเลยครับผม อะไรอะอะไรผลมังกร อะไรอะ อะไรของมันวะ ใช่ครับผมอ่ะต่อเรื่องของเรากันต่อ โอเคเนาะ มาที่เรื่องของเรานะครับผมโอเค ขวานที่ใส่หิน Dark Orb แล้วจะเป็นแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลย โอเคนะครับผม ถามว่าช่วยอะไร คือมันจะเสกปูออกมาช่วยเราโจมตีครับก่อนไปรีวิวไปสุ่ม ผลสุ่ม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 ผล เกลือครับผม
โห
โอเคเนาะตามนี้นะคนดูโอเคก็วิธีครับหิน Dark Orb นะครับผมมาที่ Dark Stone Dark Orb Dark Stone นี่ วิธีครับตามนี้เลยนะครับผมใช้ไอ
ดาร์กออฟ
ตาตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับสีแดงๆหนึ่งอันใช้ ไข่เม็กไข่มกดำ3อันนะครับผมแล้วก็หมึก
แอคโค
น้ำหมึก2อันนะครับผมซึ่งวิธีครับดวงตานะครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องมี อควาแมนนะครับ Aqua Gem นะครับผมพอครับ Aqua Gem มาน่าจะประมาณเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวจำไม่ได้แหละเดี๋ยวไปดูก่อน
หกหกหกลูกพี่หก
ครับผมตามนั้นเนาะ ครับก็ตามนั้นนะเนาะมาตรงนี้เกาะต่อนะครับผม นี่มาข้างหลังเกาะแรกนะครับผม เขาก็รู้ทั้งเซิร์ฟแล้วแหละไอ เรื่องหลังเกาะแรกเนี่ยเดี๋ยวเอาอะไรเข้าไปดิพลังมังกรแล้วกัน โอเคตามนั้นแหละ ก็ ก่อนจะคุยกับไอตัวส้นตีนนี้ได้ต้องไปเคียวโลกสองนะครับเคียวเจ้าทะเลนะจ๊ะ พอคุยกับมันมันก็จะบอกว่าการที่ลอร์ดแอคโครเลือกเจ้า ใช่ว่าเจ้าจะแกร่งเสมอไปเจ้าเป็นซาสตาเอส แต่ไม่ใช่คราวนี้พิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าคู่ควรจริงๆดังที่องค์ราชาได้เลือกเจ้าใครว่าราชามึง เมื่อฤทธิ์ถึงเจ้า
กูไงพอ
จักรู้ดีว่าเจ้าต้องเสียสละหรือไม่สังหาร ขอให้โชคดีกับการสร้างสรรค์ศาสตราวุธแห่งแอคเคอร์แมนไม่ใช่ ดวงตานะครับใช้ Aqua Gem 6 อันนะครับผมเลือดเจ้าทะเล10 ขวด แล้วก็ Sea Artifact 50 อันนะครับผมหรือใครจะ9ดวงตามหาฤตยูมฤตยูเนี่ยมา ครับ หวยขอกก็ได้นะครับผมก็จะปวดแล้วกันเนาะ
ออกเคย
ครับตามนั้นเลยครับ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปต่อไปนะครับผมก็ครั้งที่แล้วเราแจกหางไฮด้าเนาะแล้วเขาที่ได้รางวัลไม่มาติดต่อรับของนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาประกาศเลย นะครับ เอาที่แบบ โพสต์ล่าสุดเลยหาตอนนี้เลยด้วยผมเลือกเองเลยคุณณัฐวัฒน์นะครับผม โอเคเดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผมว่าใครโอเค เหตุผลที่เขาอยากได้คือ ไม่บอกชื่อเราบอกเขาแล้วกันนะครับผมอยากได้เพราะจะเอาไปทำ3ดาบ V2 ครับแต่ผมยังไม่รู้ดิสพี่เลย ก็ดิส ตามแล้วครับดิสตามนั้นแหละเนาะ <laughs> นะครับตามนั้นเลยเนาะ โอเค ก็จะแจกอะไรในคลิปนี้รอดูใต้คลิป ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่ รอดูหลังจากรีวิวเสร็จแล้วครับผมโอเคมากลับมาที่ขวานปูแล้วต่อนะครับขวานปูพี่ขวานปูเอาขวานปู คุยกับตัวเองก็เปลี่ยนว่ะดีจริงๆ ก็เราไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะนะครับเรามารีวิวแค่มันมีปูออกมาแค่นั้นเลยแค่มันมีปู
ความลับ
ความลับของมันอะไรเอาง่ายๆความลับ
ความลับของสัตว์ ครับ
ก็ เราจะแจกเป็นก่อปูนะ <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เออ
โอเคครับผมอ่ะงั้นมาดิเลยดีกว่าก็ skill ก็ปกติเลยนะครับผม ก็ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวปูมันก็ออกมาเองแหละครับนี่มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับมันจะเป็นมึงเห็นเป็นมังกรมั้งก็ปูเลยครับปูก็จะออกมาประมาณ 10-15 วินะครับผม
มันออกมาเป็นรูปจิ้งจกครับ
แล้วก็จะมีการโจมตีเล็กๆน้อยๆ มีการคำรามเล็กๆน้อยๆถึงปานกลางนะครับผมก็ ถือว่าดีเลยแหละสำหรับใครที่แบบสายโชว์รวยอ่ะโชว์ตึงอะไรแบบนี้ไม่ใช่โชว์รวยโชว์ตึง โอเค
โชว์ขวดเอ้ยไม่ใช่
นะครับผม เดี๋ยวเราเสกให้ดูอีกรอบนะครับผม เอาใหม่นะ
มังกรแม่งโคตรแรงอะลงดันสบายจัดอะ
ครับผม ก็มันจะแรนดอมออกนะครับผมบางทีก็ไม่ออกเลยนะครับบางทีก็ออก แต่ส่วนใหญ่ออกนะ น่าออกมาแล้วนี่
เอา
มันจะแบบกระโดดกระโดดทุบๆแล้วก็กระโดดประมาณ
คืน
2-3 รอบแล้วก็คำรามรอบหนึ่งครับก่อนจะหายไปแล้วกันกุ๊กกุ๊กรันช์ เอาไปทำต้มเอาไปทำต้มปูน่าจะแซ่บน่าดูเลยนะครับผม โอเคตามนั้นแหละเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิวขวานปูและยาใส่ดาบออฟเฉยๆนะครับ
ละ
โอเค
ละ
ก็มาสู่ช่วงกิจกรรมแจกของขวัญท้ายคลิปนะครับผมรางวัลที่เราจะแจกในคลิปนี้เป็นรางวัลที่สูงส่งแก่ผู้อันสูงเกียรตินะครับผมก็คือ คอมเมนต์ชื่อ Roblox ของตัวเองเหตุผลที่อยากได้เข้าดิสหรือยังครับผมโอเคตามนี้เนาะ สิ่งที่เราจะแจกคือน้ำตาฟินิกซ์1ขวดนะครับผมมาก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมใครดูคลิปจบก็ขอให้ได้วาสนาทุกคนนะครับผมโอเค
นี่กูไม่เป็นวัดกู
ก็ เจอกัน EP หน้านะครับผมบ๊ายบายครับเมื่อคลิปนี้ลง
เป็นวัด
1 ทุ่มครึ่งนะครับ
ไอ้สัตว์กู